วิธีลบข้อความทั้งหมดของ iphone11 ง่ายๆมาดูกันเลย ให้กดไปที่แก้ไข แล้วก็เลือกข้อความทั้งหมด เลือกข้อความด้านบนนะฮะปึ๊บเห็นไหมมันจะขึ้นกลมๆตัวนี้ ให้เรากดแช่แล้วลากลงมา กดแช่แล้วลากลงมา แบบนี้ กดแช่แล้วลากมา ค่อยๆเอามือปัดขึ้น แบบนี้ ลากมาเรื่อยๆเลยปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดเอามือปัดขึ้น แล้วก็ลากมางี้ เอามือปัดขึ้น แบบนี้นะฮะ แล้วก็กดลบ กดลบ แค่นี้ก็เรียบร้อยครับ ลบข้อความหมดแล้ว